ฮัลโหลเจอกับปาขวัญอีกแล้วนะคะ เราเจอกันหลายคลิปแล้วแหละ คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวปาขวัญจะมาสาธิตวิธีการทาเซรั่มแมวดำเจ้าตัวนี้เลยว่าทายังไงเคล็ดลับยังไงนะถึงจะได้ V shape แบบนี้นะคะ มาดูกันนะคะ ซึ่งปาขวัญบอกไปแล้วข้างต้นเนี่ยว่าในเซรั่มของเราเนี่ยไม่มีสีไม่มีกลิ่นเป็นเจลใสๆนี่บีบมาเลยนะคะ คือนิดนึงอ่ะให้แบบว่า หยดนึงนะคะ ให้พอเพียงกับใบหน้าของเรานี่ขนาดนี้นะคะนิดนึงโอเค แล้วนะคะ ก็เอามือแต้มค่ะให้ทั่ว5จุดเลย1 2 3 4 5นะคะอ่ะทำตาม1เดี๋ยวดิ1 2 3 4 5โอเคปะ อันนี้มันเหลือ โอเคนะเสร็จพอทีนี้เราแต้ม5จุดอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็ทำการทาเลย ทาค่ะอ่ะ เก็บปะ เอาไงอีก ทาเสร็จแล้วก็ทำอย่างนี้นะคะยกขึ้นไปแล้วก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคถ้าเกิดอยากจะให้ตรงนี้ตึงก็ดึง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมคะเราก็ทำการตบอย่างนี้เลยลูกขึ้นเนี่ย โอเคปะฟังอย่างนี้ด้วย ตบแบบเบาๆนะแบบเบาๆอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยคือเดี๋ยวหน้ามันจะช้ำเอานะคะอ๋อโอเคนี่มันก็แห้งแล้วแค่นี้ค่ะง่ายๆง่ายปะวิธีการ ทาโอ้โหง่ายมากๆแล้วก็นี่ซึมซับได้เร็วด้วยเสร็จละวิธีการทาให้หน้า V shape ง่ายมากๆขวดเดียว แตะ5จุดทั่วใบหน้าตบดึงยืดนับ1ถึง10ดึงยืดนับ1ถึง10แล้วตบขึ้น เพื่อที่จะให้หน้ามันดูกระชับขึ้นด้วย แล้วก็การใช้เซรั่มแมวดำตัวนี้ดีกว่าโบท็อกด้วย เขาจะบอกไว้ว่าเพราะโบท็อกบางนี้เราต้องไปฉีดใช่ปะมันทำให้หน้าเราเนี่ยรู้สึกว่ามันบวมกว่ามันจะไปไหนมาไหนได้อะไรเงี้ย แต่อันนี้คือไม่ต้องเลย มันจะเก็บส่วนที่หย่อนคล้อยเป็นโหนกแก้ม หรือว่าเป็นแบบเนื้อที่แบบว่ามันย้อยๆอะไรเงี้ยให้มันดูตึงกระชับขึ้นนะคะ ใช้เวลาแค่7-14 วันแค่นั้นเอง เห็นผลแน่นอนว่าดูหน้าเรียบเนียนขึ้นใสขึ้น แล้วก็หน้าเป็น V shape ด้วย ไม่ต้องไปโบท็อกให้เจ็บตัวเนาะรับ ดีกว่า แล้วก็เราต้องใช้เซรั่มอย่างเงี้ยดีที่สุดแล้วนะคะ โอเค นี่มาบอกเคล็ดลับวิธีการทานเนี่ยไม่ได้เปิดเผยที่ไหนนะ ไปแล้วนะ ดีสวยๆกันทุกคนล่ะ